สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ในแอป Telegram นะครับผมวันนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนเจ้าสีธีมนะฮะของเจ้าแอปแชทตัวนี้นะครับ ให้มันกลายเป็นสีดำหรือสีอื่นๆนะครับ อย่างที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ประมาณนี้เลย วิธีการทำนั้นไม่ยากครับมาเริ่มกันเลยครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่แอป Telegram ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้สังเกตตรงไอคอนขีดๆ3อันนะครับ อย่างเช่นในจอมือถือของผมเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ก็กดไป1ทีครับผม จากนั้นนะครับไปตรงไอคอนฟันเฟืองนะครับ หรือ Setting ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้หาเมนูที่ชื่อว่า Chat Setting นะครับ หรือที่เป็นรูปไอคอนพูดคุยตรงนี้นะครับ กดเข้าไป1ทีครับผม จากนั้นนะครับ ในส่วนของ Color Theme ตรงนี้แหละครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยจิ้มเลือกสีได้เลยนะครับ ว่าต้องการให้มันเป็นธีมสีอะไรนะครับ แบบนี้นะฮะ โดยที่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ มันสามารถเปลี่ยนสีได้มากกว่านั้น สังเกตในตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอานิ้วจิ้มนะครับ แล้วลองเปลี่ยนสีดูได้เลยครับ ว่าต้องการให้มัน mix and match กับสีไหนบ้างนะครับ นี่ครับ ซึ่งสีที่เขาทำมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดยังไม่เจอสีที่ถูกใจแล้วแล้วก็ให้เลื่อนมาทางด้านขวาสุดนะครับ มันก็จะเป็นแม่สีแบบนี้นะครับ ให้กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เลือกสีได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยนะครับ ว่าถูกใจสีไหนโทนไหนนะครับ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มเซฟทางด้านบนขวาก่อนออกนะฮะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกด back กลับไปใช้งานได้ตามปกติเลย โอเคครับ นี่ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆนะครับ ที่นำมาฝากสำหรับเจ้าแอป Telegram นะครับ ลองนำไปทำดูนะครับ มีอะไรก็มาพูดคุยเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ